มีคนปั้ง
มีมันลงหน้าเมือง เหมือนกัน
เอา โวยวายอยู่ ไหนเนี่ย
หน้าเมืองฝั่งนู้น หน้าผมอ่ะพี่
จริงเหรอมีคนมาลงตรงเองด้วยเหรอวะ
ใช่พี่
ใจเย็นนะกูไม่มีเกาะเลยนะ
หลังกำแพงแน่เลย
เอ้า
เลย
เอ้า
กำ
เพื่อนเปิดประตูมาเจอผม
ช่วยกันได้ ช่วยกันได้เปล่า
วันวิสาอยู่
เห็นแล้วขวา
ตอนนี้
ในโกดังมีนะ
Marked a location.
ดูกำแพงไว้ให้ผมหน่อยผมดูตรงนี้ให้
ที่ยิงขวาน็อกมันอยู่นอกวงเฮ้ย
โอเคดู ในโกดังมีนะระวังด้วย
จะไปช่วยเบอร์สี่ไงวะนะ ข้างหน้ามี
วันวิสาอยู่ใกล้ผม
หน้าผมมา
ใช่ใช่ใช่ในโกดัง
เขาวิ่งมาจะ
วิ่งจะไปช่วยเพื่อนแล้ว
น็อกพี่
โอเค
สวย
มาแล้ว ขอบคุณนะครับ
แค่น็อกนะครับเมื่อกี้
ซ้ายซ้ายมา
หมดยังอ่ะ
น็อกน็อกน็อก
โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวผมไปตามหาปืนก่อน
ตายหมดปะ
มี M16 กระบอกเดียวเนี่ยน่าจะหมดมั้ง
เออ พี่ได้2 คิวเนี่ยเห็นมันขึ้นน่ะ
เฮ้ยตกใจ
บอทมั้ง
ระวังพี่มีคนวิ่งไปทางโน้นเหมือนเห็นนะ
ไม่มีว่ะ กี่ตี้วะเนี่ยฮัลโหล
ไม่รู้ว่าเยอะแยะแต่แป๊บเป็ด แต่รู้สึกว่าเล่นคูณ4เดียวคูณ3
มีคนว่ายน้ำว่ะ
ใครเอ่ย
บอทว่ายน้ำว่ะ <laughs> สงสัยมันร้อน
ใช่เปล่า
ว่ายวนยัง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นคนแล้วนั่นคนแล้วสามช่าไป
ได้แล้ว เพื่อนมัน
สามช่ามาอย่างนั้น ชัดเจนแล้ว เดินระวังนะเบอร์สาม ดูดีๆก่อนนะดูดีๆนะ เล่น
บัตรสุดสวนเลยเรา
มีในบ้านเห็นปะ นี่นะตื่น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 กูเอามั่งกูเอามั่ง แค่น็อกนะแค่น็อกนะใจเย็นนะ
เดี๋ยวได้หากันสามชาติ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงบอทเหรอวะ
ไหนกำแพงเหรอ
มัน มีคนยิงหน้าเราตรงเนี้ยเออ โอ้เชี่ย
เอาเรื่องปะ
เอาเรื่องอยู่นะ
มันกูแล้ว
มีเอดับนะมีเอดับนะ
มีคนมันชาร์จป่ะ
ช่วยกันได้เปล่า ช่วยกันได้เปล่าพี
อยู่ไหนอะ
่
ทุบเลยทุบเลย
ดูไว้อยู่น่าจะอยู่ในบ้านอะตรงหลังกำแพงอะตรงนั้นอะ
Enemies ahead!
ผมต้องดูทางนี้ไว้อะ
ยังต้องดูขวาไว้เออทั้งหน้าไว้ทาง 105
ดูขวาไว้ ไม่เห็นแล้วเห็น
ออกมาแล้ว
Okay.
อยู่ตรงข้างกำแพงต้นไม้นั่นอะ
ตรงไหนอะพี่
Enemies ahead!
เดี๋ยวขวาลึกมาจังเลย
สองตัวเอ้า เดี๋ยวโดนมันชาร์จแล้วเนี่ย
ที่เป็นตลก
เอ้า
เฮ้ยโดนได้ไงวะโดนตรงไหนวะ
<laughs> ยิงทะลุปะเนี่ย
ไม่
หลังวะ
ครับ
pro player วะ
ผมว่าจะต้องโดนชาร์จแล้วแน่เลย ไม่ใช่ชุบไม่ได้เวนเป็นไรวะ
ได้แล้วได้แล้ว
มันชาร์จเหรอ
ผมว่ามันต้องเริ่มจะมาเพราะมันน็อกสองอะ
มาเลยครับบอกมัน
เข้าเล่นในบ้านดีกว่าเพื่อนไปอยู่ด้านหลังโดนสอยหลังด้วย
ใช่ต้องมุมวะ
โดนสอยหลัง
ตั้งรับเลยรอรับ
เนี่ยดู
ยังไม่มายัง
เขา
ไอ้เขาก็
ไม่มายังไม่มา
ไม่ชาร์จพี่ ผมบนเขา
บนด้านหลังด้านหลังบนเขา
เฮ้ย
ที่นั่นบอทที่นั่นบอท ใช่ปะ
ไหนวะ เยอะไปหมดเลยตรงไหน
งงจัด
เป็นตรงไหนวะเนี่ย
อ๋อไอ้ตรงนี้บอทไอ้เหี้ยนั่นแม่งยิงบอท
มันโดน เก่งบอดรถใครมาจอดตรงนี้วะเนี่ยพี่ เนี่ย เฮ้ย
Enemies ahead!
โอ้นั่งอยู่เฉยยิงไม่โดนบ้าไปแล้ว
ระวังนะ มันอยู่ข้างหน้า มันอยู่ตรง เขาระวังระวังระวังเข้าบ้าน
Enemies ahead!
มันโดนทุกทางเลย
อุ้ยสองกระบอก
อยู่ในบ้านก่อนเพื่อน
ดับสองกระบอกเหรอ
ผมว่ามันน่าจะมีสไนอ่ะเพราะว่ามันเห็นเรา
อ๋อนั่น
โอ้
ตลอดเลย
บนเขานู้นยอดเขา
แน่นอนเพื่อน <laughs> สไน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ทั้งเอดับทั้งคาเลย
โหไปเลย
โอ้แม่งยิงบอทอีกอะ
เยอะจังวะ
มันเก่งกับบอทจังวะเฮ้ย
ผมกลัวไอ้ด้านล่างชาร์จอะ
ด้านล่างยังไม่มาหรอก เรายังอยู่ในวงปล่อยไปก่อน
Marked a location.
เออ
น็อกไปดีน็อกไปดี อ้าวโผล่หน้ามาเลย
จะเหลี่ยมของผมคุณต้องลมก่อนนะ
อยู่ข้างบนสอง
Marked a location.
เดี๋ยวมันอาจจะต้องไปช่วยเพื่อนนะเดี๋ยวดูก่อน
เห็นมันอยู่เพียบ
นี่ไงมันจะลงไปช่วยเพื่อนแล้ว
แต่กลัวข้างล่างขึ้นวิ่งขึ้น มาจังเลยอ่ะ
น็อกปะ เฮ้ยยิงตัวไหนวะ
ข้างล่างจะวิ่งขึ้น
มันลงไปช่วยเพื่อนเว้ย
ข้างล่างจะวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้
ข้างไหนอะ
ดีนะผมวิ่งมาดูก่อนตรงนี้ตรงที่พี่บอกให้ผมเอาไว้
Enemies ahead!
อ๋อ
ออกไปแล้วตายไปแล้วผมลากกลับล็อบไปแล้วป่านนี้คุยกันอยู่หน้าล็อบแล้วมั้ง
เหี้ยกระสุนจะหมดแต่ว่ายิงแม่งต้อง save ก่อนแล้ววะ ยิงเยอะเกินเหตุ
มีใครชิดปะวะ
เดี๋ยวมันมีด้านหลังแน่นอนเพราะมันมีคนหลอยหลังมาต้องวิ่ง
แต่ที่พี่บอกให้ผมดูขวาไว้ตอนแรกอะ
หลังมานะ ตรงนั้นตรงนั้น
จริงเหรอ
Enemies ahead!
จะอยู่ไกลกระโดดอ้าวเฮียกระโดดลงน้ำ
ตรงนั้นก็ยังอยู่
กระโดดลงน้ำเหรอกระโดดลงน้ำเหรอ
ตัวชิดพี่
ไหน
Marked a location.
ชิดแล้วเหรอ
ชาร์จกัน ยัง
ในเพื่อน mark ใกล้ๆอ่ะ
พี่ยัง
ทำไมเพื่อน mark ตรงนั้นน่ะงงเลยกู พี่ยิงในน้ำตาย เฮ้ยจริงใช่ไหมจริงจริง จริงปะหรือใครกระโดดวะเมื่อกี้ สวยเพื่อนสุดยอด
อ๋อ
อยากลงไปเอา
เมื่อกี้ต้องวิ่งมาอีกแน่เลย ไอ้บ้านกำแพงอ่ะมันยังอยู่อ่ะมันงัดกับใครอยู่ไม่รู้เข้าไปแล้วมันยิง
Enemies ahead!
พี่เห็นตรงนั้นวะ ไอ้เหี้ยยิงไม่ได้
โดนไปอ่ะ
Enemies ahead!
จากลงไปเอาของแม่งเลยแต่ไม่ กลัว
ลงไปเอาของปะ
กลัวว่ะ
หมูป่ะ
ตรงเราก็ดีนะ
แต่ไอ้ที่นั้นเคลียร์เสร็จยังก็ไม่รู้อ่ะ
ตรงเราดีอยู่อ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่รู้ที่ไหนชนะ โคดีอ่ะ ไม่รู้ไอ้ที่บนเกาะหรือตี้กับบ้านกำแพงชนะเมื่อกี้
Enemies ahead!
มันมีสโมกมีคน
มันวิ่งมาในบ้าน บ้านหลังเราแวบๆอะ
มาเอ้ยเนี่ยมาบ้านนี้แล้วมาบ้านนี้แล้ว
Enemies ahead!
เบอร์4นี่ว่ะโหดิน
เฮ้ยหน้าผม
ไหนไหน
มันชิดผมแล้วหน้าผม
ชิบหายชิบ หาย
Enemies ahead!
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาเอาตรงนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนครับเอาตรงนี้ก่อน
Enemies ahead!
ที่ตรงนี้
Enemies ahead!
เพื่อนเพื่อน
ขอบ้านเจอ
น็อก ชุบหน่อยครับเบอร์สี่ชุบให้หน่อยครับ
ตัว ทางนี้เพื่อน เฮ้ยใจเย็น โอ้ผมมาแล้ว คือความโลภ
ขอบคุณที่เอาของมาให้
อุ้ยพี่ลั่นจัดเลย100 นัด บางกระสุน
ศพเพื่อนเนี่ย เพื่อนอุ้ยเฮีย
พี่หลบไปก่อนนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหหลบไม่ทันแม่งอยู่ไกลๆ
เกิดอะไรคืออะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายเพื่อนพี่สารก๊อปเอ็งเข้ามาแล้วเอ็งเข้ามาแล้วมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลมันเอา M24 ไกลๆ แม่งเก็บของเพลิน
เฮ้ยพี่รถมาว่ะพี่
ชิบหายละ ชิบหายละ
ไอ้เหี้ย ใจเย็นนะ มันค่อยๆมานะ
อย่าเพิ่ง แอบไปก่อนบอกมันแอบบอกมันแอบไปก่อน
อย่ามาแรงนะ แอบ
เออแอบไปก่อน
อย่าดิ้นอย่าดิ้นโดนตีเปล่าเฮ้ย
กูเข้าบ้านแล้วกูเข้าบ้านแล้ว เฮ้ยต้องเปิดบ้านให้บอลวิสาหน่อยเปิดบ้านให้บอลวิสาหน่อย
เปิดแล้วครับเข้ามาครับ
เข้ามาเพื่อน
ผมค้ำให้ค้ำอยู่ ล็อกอยู่อ๋อในบ้านอยู่เฉยเพื่อน
ปิดประตูก่อนปิดประตู
หายใจนะมาละ จะเอาวะเขาจะเอาวะ เดียวเองพี่ ผมจะชาร์จแล้วนะ
อ่ะ
อยู่ในบ้านเหรอ
อืม
เออใช่มันอยู่ในบ้าน
เครียดไหนวะ
นอนพี่นอนอยู่ในบ้านอ่ะ
โกศูนย์
สวย
ของเยอะด้วยดิ
โคตรโหดกระโดดรู้โอ้บล็อกก็มาว่ะ
เฮ้ย ออกซ้ายปะ
มีบล็อกด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเอารถมันออกซ้ายเว้ยเอารถไปเข้าไปเล่นบ้านนู้นดีปะล่ะ
ใช่พี่
รถแม่งอยู่ไหนวะ อ้าวเฮียมึงเอารถไว้ไหนเนี่ยจอดรถไว้ไหนเพื่อน อ้าวไม่เจอว่ะอ๋อสำล้อด้วยดิ
รู้แล้วที่ผมรู้แล้วไม่ถึงแพ้มัน
อยู่นอกวงว่ะ
ไม่ไล่ไปไหน
ดักแน่เลยพี่เอาไงพี่
ต้องล็อกให้หน่อย
จะสมมติแบบยับเลยวะ
ต้องล็อกให้หน่อยวะ
Marked a location.
ผมล็อกให้ก็ได้
ล็อกเฮ้ยเฮียข้างบนมีเห็นข้างบนให้พี่ปะ ข้างบน
Enemies ahead!
เห็นมันปะ เชี่ยไม่มีใครล็อกให้พี่เลยเหรอวะ
บักเนินเหรอพี่
เออเนินนี้
Enemies ahead!
ใช่ผมยิงมันไม่โดนอ่ะบักเนินพี่ พี่ช่วยด้วย
เออเดี๋ยวล็อกให้เดี๋ยวล็อกให้
จะเอาผมแล้ววะ
เหี้ยเสียวขวาว่ะ อ้อมขวามาเรื่อยๆได้ปะ
เฮ้ยเลือดผมจะหมดแล้ว
เอ็งเข้าวิ่งเข้าเลยมันโดนวงมันโดนวง
พี่
มันออกขวาแล้วเชื่อเหอะ
ผมได้อยู่ผมปั๊มได้อยู่
เชื่อวงแม่งเหี้ยจัดเลยไอ้สัตว์วงแม่งกวนตีนมาก
วง เบาเบา ช่วยชีวิตอยู่
วงแม่งกวนตีนมากเลย แม่งไปไหนแล้ววะ
บอกนี่กว่า
เฮ้ยมึงไปไวอย่างวะเฮ้ย ระวังข้างหน้าระวังหินด้านหน้า เราต้องเตรียมเข้าบ้านเราวะ ตั้งแต่จะ
เฮ้ยเบาได้เบา
พี่ปาระเบิดพี่ปาระเบิด
ไอ้พวกหลังเขาเด็กหลังเขาไปไหนแล้ว
โอ้บ้านนั้นแม่งเต็มเลยวะ โอ้โหแย่งรัดกูแย่งรัดกู
น็อกได้พี่ เอาหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยระวังเด็ดชิบหายแล้ว
อุ้ย หลัง
โอ้โดนลากเลยวะเฮ้ยเข้าชิดหินก่อนชิดหินก่อน
เอ๊ะหลัง
เดี๋ยวพี่ดูหลังให้ แปะสโมกได้ปะมีสโมกปะ
ไม่มีพี่
ระวังขวา
ขวาพี่ขวามีอยู่
เดี๋ยวปิดขวาก่อนสโมกปิดขวาไป เฮ้ยเอ็งเข้าเลยเหรอวะ
น็อกน็อก
ไอ้เหี้ยตัวที่ยิงเพื่อนอยู่ไหนวะ เข้าแม่งเลยสองตัว เฮ้ยทำไมเอ็งวาร์ปจังวะ
เป็นดิ
เฮ้ยซ้ายมา ขอเติมเลือดกันแป๊บนึงนะ เติมเลือดแป๊บนึงนะ
ปิงว่ะ
เออเอ็งปิงจัดเลย
ดูดเลือดอย่างเงี้ย
เอ็งซ้ำไปยัง เอาซ้ำไปแล้วนี่หว่า
ไม่รู้ว่าพี่ผม
ตายไปแล้วนี่
ภาพตัดไปตรงที่ว่าตอนยิงล้มอ่ะ
<laughs> เดี๋ยว
ยิง
โอเค
เรียบร้อย
เฮ้ยทำไมมันเดือดจังวะแม่ง
โอ้โหเดือดเดือดจริงๆสามตัวเองผม
เฮ้ยมันสัตว์เลย
ผมอยู่นั่นพี่ ทำไมระวังตัวเรียบร้อยโดนเข้าหลังหลายรอบแล้วนะ
เออ
ผมคิดว่าหายเดี๋ยวผมกลับมาเล่นตื่นเต้นได้ ไม่เหมือนเล่นก่อน